เฟี้ยวดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเล่นตัวนี้ให้ช่ำชองอ่ะ เดี๋ยวคาโก้ไปไหนละ อาเพตินัมมาเร็ว เออเรื่องแจมเนี่ยขอให้บอก คาโก้ไปไหนละ เฮ้ยสามสี่ห้ามกำลังนัวใครอยู่ไม่รู้เรามาแจมก่อนเรามาแจมจังหวะเนี้ยมันต้องนัวแล้วอือโอ้อุตส่าห์อันติไม่โดน โอ้โหอย่างรัว อืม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  โอล่าเข้าไปกิน โอล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหนีก่อน เอาเรากด M M สองไงวะ เอาเอาเอาช็อตช็อต โอ้ยโดนเตะกระเด็นเลย โอล่าไปกินโอ้ยโหโดนอีกแล้ว โดน White Snake โอ้ White Snake เตะก้านคออ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบกันไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยขีดโอ้สตาร์แพทินัม ขีดเลยว่ะ เออ ที่ไหนวะเนี่ย ยอมยอม เดี๋ยวค่อยๆอ้อมไปก่อน ค่อยๆอ้อมไปก่อน เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวแล้วอีอย่า เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยไอตัวนี้มันเอาเรื่องอุ้ยโหตัวนี้มันผิวว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้มันโดนเลเซอร์นี่หว่าอุ้ยโหตัวนี้มันโหดจังวะเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโหตัวนี้ยังโหดเลยโหดจริง เปลี่ยน stand ได้ไหม สตาร์แพทินัมไม่รุ่งละ ไอตัวตะกี้น่าจะเป็นอานูบิสแน่เลยเพลงดาบ ไอคาโก้ เออนี่ไง White Snake White Snake โอร่าโอร่าไปกินโอร่าโอร่าโอร่า เออนี่ไงขีดไหม ขีดปะ เฮ้ยมันไม่ขีดได้ไงวะเฮ้ยโอ้ยหนีก่อนโอ้ยโหยังจะโดนอีกโอ้ยโอ้ยระเบิด โอ้โห ท่ามันอลังการนี่วะอุ้ยโอ้โหเกือบขีด อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนเร็ว โอ้ยต่อยสู้หน่อยแล้วลูกพ่อ โอกาสไว้ก่อน Killer Queen เหรออืม Killer Queen เจอโอล่าไปกิน โอล่าเอ้ยเอ้ยกาดก่อน เออมันก็เพลินดีเว้ยเฮ้ย โอ้ยหนีเร็ว เออเออเอาคืนเอาไม่ใช่นี่หว่าโดนนี่หว่าไอ้สามสี่ห้ามันจับเอาหน้ากระแทกพื้นโอ้โห เฮ้ยทำไมมันมีท่าหลายท่าจังวะ กูต่อยมั่วแล้วเนี่ยมันมาหลายทางจัดโอ้โหขีดอีกแล้ว ดูทรงแล้วแม่งเหมือนสตองเกตแบบสตาร์แพตตินัมว่ะเฮ้ย เออ เปลี่ยน stand เปลี่ยน stand มั้ง เคซี่ไดมอนด์นะเฮ้ยลองดิเคซี่ไดมอนด์ พอแล้วพอเดี๋ยวติด <laughs> เฮ้ยสนุกอันเนี้ยเออมันมีแบบโหมดแบบผ่านด่านด้วยเดี๋ยวต้องไปลองดู นี่ไปแก้แค้นกัน ไอ้นี่มันเหมือนสตาร์แพตตินัมเลยว่ะ เนี่ยเออเหมือนสตาร์แพตตินัมเดียเลย ทำไมกด C ไม่ได้ กด X เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะน่ะ <laughs> นี่กด X มีมอไซค์ด้วยว่ะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเราหวาดระแวง เฮ้ยเฮ้ยมีดาบว่ะเฮ้ยไอ้ตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะสีทอง เก็บได้ไหมเอ้าตกใจอยู่ดีก็ตุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันขี่มอไซค์เออเฮ้ยแหวนว่ะ เฟี้ยวว่ะเฮ้ย เออเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เออมีปืนกลว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้แค้นไอ้นั่นก่อนเฮ้ยทำไมไอ้ตัวนั้นมันมีหัวแดงๆอยู่บนหัววะ เราขี่มอไซค์ซิ่งไปดีกว่า ไป ชนไปเลยแล้วกัน เราแง้นว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เออเราเฟี้ยวว่ะ แง้นว่ะแง้นดีว่ะเออนี่แน่ เออเอาเรื่องอยู่นะ เออนี่ไงนี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกาดก่อนแล้ว โอ้ยตัวหงิกแล้ว อืมอืมอุ้ย อุ้ย อืมอืม อืมคืออะไรเฮ คืออะไรเฮ เอาเฮ้ยแล้วมันไม่ใช้อ่ะ skill อ่ะ โอ้กดไปแล้วอ่ะ อืออือมันใช้เพื่ออะไรวะ skill มันเนี่ย มันตัวทองทองแล้วก็ค้างโอ้โหเอ้ย อยู่ใช้ทำอะไรวะเนี่ย ลาก่อนพี่ผมไปนอนก่อนนอนหลับฝันดีครับ มีใครอยากเล่นมิมิกบ้างเดี๋ยวแบก ขอผ่านครับเกมผี เออ งั้นกัน แงน เออ ที่แนะปล่อยปล่อยมอไซค์ชนเออ อืมอืมอืมสามสี่ห้าละสามสี่ห้าละ ไอ้เนี่ยท่ามันเอาไว้ทำอะไรวะ โอ้ย โอ้ยมันท่ามันไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อะไม่เห็นเท่เลยว่ะเฮ้ย มันตัวทองอะแต่มันทำอะไรวะเนี่ย โมโซตัวเหลงจัดอือหืออือหือ อืมคืออะไรเฮะอืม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  อืม ผมมันไม่เฟี้ยวเลยว่ะตัวเนี้ยโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เคซี่ไดมอนด์ไวท์สเน็กคิงคิมสันนะ อานูบิส เฮ้ย Weather Report ต้องมาละต้องลองละ นี่ไงเจอ Weather Report ออกมาอืมอืมโอ้ยใครมาหลอยหลังไอ้ต้นเบ เออ เออหูยเอาเราโดนนี่หว่า อืมอืม เฮ้ยเหี้ยเข้ามาเฮ้ยมันทีเผลอว่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ไอตัวนั้นมันตัวอะไรมันเหมือนมันไม่ใช่ Stand อะดูละ มันเหมือน Hunter ว่ะ Hunter Hunter โอ้ยเหมือน Hunter Hunter มากกว่าไอตัวเนี้ยโอ้ยไต่กระเด็นเลย เออทำไมเราต่อยมันเลื่อนไม่ลดวะเฮ้ย แปลกๆละโอ้ยนั่นไงว่าแล้วมันเป็น Hunter x Hunter นี่หว่า ชัดเลยมันมันมาผิดเรื่องแล้วเฮ้ย มาผิดเรื่องแล้ว โอ้ยโอ้ยหงายท้องโอ้ มันมาผิดเรื่องแล้วเนี่ย โอ้